เนี่ยครับผลงานวันนี้ครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับน้ำผึ้งครับเพียบครับ เนี่ยครับในถุงก็มีครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้าปกคลิปตลอดครับ เนี่ยครับผลงานวันนี้ครับ ส่วนลังนี่ผมไม่ส่งนะครับผมส่งไม่ได้ครับไม่มีที่จัดส่ง ส่งได้แต่พวกประเภทน้ำหวานเป็นขวดหรือเป็นก้อนครับถ้าท่านสั่งมาครับ ส่วนนี่มิ้มครับมิ้มนี่ผมจะขายอยู่อยู่เป็นกล่องครับกล่องละหกร้อยบาทรวมส่งทั่วประเทศครับกล่องนึงก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ก้อนครับถ้าก้อนเล็กๆประมาณนี้ก็เกือบเกือบสิบก้อนครับถ้าก้อนใหญ่อย่างนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด ก้อนครับอยู่ราวๆนี้ครับส่วนส่วนลังนี่ผมจะไม่ส่งครับผมจะส่งเฉพาะน้ำหวานครับเนี่ยน้ำหวานของแท้แน่นอนครับจากพานทูนกำแพงเพชรครับ ท่านที่คอมเมนต์เข้ามา ถามเรื่องราคาเรื่องอะไรพ่อ มันไม่ค่อยรู้เรื่องกันแล้วครับต้องโทรมาดีกว่าครับโทรติดต่อเข้ามาเลยครับพานทูนกำแพงเพชร ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หก สอง ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้าปกคลิปตลอดครับ อันนี้ลังใหญ่ลังเดียวนะครับประมาณ เจ็ดแปด ขวดครับ นี่ครับ เจ็ดถึงแปด ขวด ขั้นต่ำก็ห้าขวดครับผมไม่ได้ลงคลิปครับมันอยู่ ใกล้คนตัดไม้ไปขอเขาตีเขาบอกต้องให้ต้องรีบตีจะเขาจะรีบตัดไม้อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันจะข้ามผมเลยไม่ได้ทำคลิปเลยต้องรีบตีรีบออกครับ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับพานทูนกำแพงเพชรครับไม่ผิดหวังครับมีส่งจริงแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกังวลครับสั่งมาปั๊บเดี๋ยวผมส่งทันทีเลยครับ ท่านโอนเงินผมก็ส่งครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ออกมาเหมือนเดิมครับว่าจะมาดูในบ่อลูกรัง ไม่ได้มาดูนานแล้วแถวนี้ ไม่รู้จะมีผึ้งลงเกาะหรือเปล่าครับบ่อลูกรังนี่ก็กว้างครับอยู่ประมาณสัก ห้า ห้าถึงเจ็ดไร่ครับ เดี๋ยวต้องลง ลงไปลุ้นดูด้วยกันครับ บ่อกว้างพอสมควรเผื่อจะมี ผึ้งเกาะสักรังหรือจะเจอมิ้ม สักรังอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> บ่อลึกครับ ต้องวิ่งลงเดินลงมันเบรกไม่อยู่ เดี๋ยวไปหาแล้วเลาะชายป่าเลาะบ่อลูกรังไปอย่างนี้ครับเดินไปนู่นไปเรื่อยๆครับวน วนอ้อมกลับมา อ้อมกลับมาขึ้นไปเนี่ยครับทางเดิมที่ลงเมื่อตะกี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวลองไปค้นหากันดูครับ เผื่อจะฟุก เจอผึ้งสักรัง มันเคยมีครับเมื่อปีที่แล้วนี้ ทันเขาบ้างไม่ทันมั่ง ที่ตามต้นอื่นๆต้น กระถินต้นปอต้นตะขบป่าอะไรเงี้ยครับ ต้องเดินแล้วเลาะแหวกดู เผื่อจะมีแอบอยู่บ้างครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหนักครับเช้ามาผึ้งก็เลยไม่ค่อยออกหากิน ไม่มีตัว เกสรดอกไม้เปียก กิ่งไม้ต้นหญ้าเปียกหมดตัวผึ้งน่าจะออกสายๆครับ นู่นเนี่ยประมาณสัก สามสี่โมงอะไรนู่นเนี่ยสามโมงเช้าอะไรนี่เนี่ยแปดโมงขึ้นไปนู่นแหละครับ ช่วงนี้ยังอยู่ประมาณโมงกว่าๆอยู่ น่าลุ้นเหมือนกันครับ ไม่แน่ ไม่แน่บรรยากาศแบบนี้ นี่ครับต้นล้มๆอย่างเงี้ยครับมักจะอยู่ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันครับ อู้เจอมิ้มหลังเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู โอ้โห โอ้น้ำหัวอย่างป่องเลยครับเนี่ยครับ โอ้ก้นน้ำหวานนี่ป่องเลย กระทั่งมิ้มตัวยังไม่ออกเลยครับ ผึ้งน่าจะไม่ออกครับวันนี้อากาศมันครึ้ม แม่น่ามีผึ้งเกาะดันเป็นมิ้ม ไปออกไปดูที่ใหม่เรื่อยๆแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาตีมิ้ม หาผึ้งไปเรื่อยๆก่อน มุดดูแถวในนี้ โอ้ โอ้โหเกาะนู่นเกาะนี่ นั่นแน่เจอแล้วครับ ว่าแล้วต้องมี โอ้ นู่นครับเกาะอยู่นู่นครับผึ้งครับ เห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับลายๆครับ อ้าวฟุกเลยอย่างเงี้ยครับ หลังไม่โตครับแต่ก็พอได้ เดี๋ยวหามุมดูใหม่กันครับ หลังเล็กครับพี่น้องแต่ก็ดีกว่าไม่เจอครับ โอ้เนี่ยครับฟุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนิ่งกิ๊บเลยครับมีออกหากิน มันยังเช้าอยู่ครับเนี่ยครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ฟุกแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวจะยังไม่ตีครับเดี๋ยวจะเลาะไปหาทางนู้นดูก่อนเผื่อจะมีอีกครับ ผมเข้ามาใกล้ที่สุดเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ หลังเล็กๆครับแต่ยังดีกว่าไม่เจอ ไปครับ เดี๋ยว เนี่ยอย่างงามครับ เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นกันอีกทีครับเผื่อจะมีอีกเดี๋ยวค่อยกลับมาตี มันยังเปียกน้ำค้างอยู่ไปเดี๋ยวออกไปดูทางนอกกันก่อนไปดูทางนู้นก่อนดูให้หมด แล้วค่อยไล่ตีทีเดียวตีผึ้งแล้วก็ ต่อด้วยมิ้มเลย มิ้มก็หลังใหญ่ ไป บรรยากาศแบบนี้น่าจะมีอีก ไม่นี่ครับผมว่ามีอีกแน่นอนถ้าแบบนี้ เป็นป่าแล้วเลาะชายบ่อลูกรังลางๆแบบนี้ครับ มักจะมีผึ้งเกาะครับแทบทุกที่ครับ ไม่ผึ้งก็มิ้มครับแต่มิ้มนี่ยังไงก็ต้องมีแน่นอน เนี่ยครับชมบรรยากาศครับรอบๆป่า ไม่แน่ครับอาจอาจแถวๆที่อาจจะมีอีกก็ได้ รถจอดอยู่ข้างบนนู่นครับตรงต้นสักนู่น ไปเดี๋ยวไปดูทางนี้กันก่อนเผื่อจะมีสักรัง นี่นี่อาจจะมีอีกก็ได้ครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ เสียงนกร้องทางนู้นก็เห็นรังนกอยู่แต่ไม่เห็นผึ้ง มันเป็นน้ำข้ามไปยากต้องหาที่อ้อมลงไปดูใหม่ เข้าไปดูในในแถวนี้ก่อนเผื่อจะมีสักหลัง ช่วงนี้ผึ้งจะลงต่ำครับแต่ มันจะหายากสักหน่อยนึงต้องมุดต้องลุยบุกหาอย่างที่ผมลุยเนี่ยครับ ตัวยังไม่ค่อยออกหากินเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีดอกไม้ดอกหญ้า ตรงไหนเหมาะๆก็จอดรถลงเดินหา บางทีก็ไปเจอตัว ตอมก้านมันบ้างดอกไม้ยราบบ้างดอกฟักทองแตงโมบ้างอะไรอย่างนี้ครับแล้วแต่จะไปจะไปถูกแหล่ง <coughs> เนี่ยเจอนี่อีกหลังครับพี่น้องครับโอ้โหฟุกเลยวันนี้ อุ้ยดวงดีจังเลยครับวันนี้ เนี่ยครับหลังไม่ใหญ่หรอกครับเท่าๆกันเลย โอ้โห เนี่ยครับลายๆนี่ครับ พึบพึบพึบใส่นก ไอ้เอาแล้ววะเอาแล้ววะ วันนี้ดวงดีครับแต่เช้าเลย เดี๋ยวต้องหาทางลงก่อน ลงตรงไหนได้เอ่ย เฮ้ยฟุกเลยฟุกเลย สองลังเลยครับวันนี้ อู้ ปัญหาขี้ยาทำครบแล้วท่านเนี้ย มันเปียกหมดเลย อู้นู่นครับพี่น้องครับ ก็รู้อยู่นู่นเลยสองลังเลย ฟุกแล้วเนี่ยครับ อยู่บนต้นอะไรไม่รู้เนี่ย <coughs> ปีนขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ปีนขึ้นได้หรือเปล่าพอได้อยู่ ไอ้ฟุกเลยวันนี้ เดี๋ยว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  หาทางเข้าก่อนสักครู่ครับ ทำครบเรียบร้อยครับจุดเรียบร้อยครับพี่น้องครับพร้อมลุย ไปครับเดี๋ยวไปลุยกัน สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องเหมาะครับเดี๋ยวกล้องจะหล่น อ่า ไปเดี๋ยวลุยกันครับ เก๋พี่น้อง อย่าลืมนะไม่มีอะไรฝาก หลังเก๋ เอาแต่น้ำหวานก็แล้วกัน ขอผมก็ เพื่อน ได้แต่น้ำหวานพี่น้องเอาลังปล่อยไว้ ปล่อยลังไว้ให้เจิมน้ำหวานรอบสองครับลังแก่ ได้แต่น้ำหวาน ไปเดี๋ยวไปดูลังที่สองกันครับเลอะเทอะหมดเลยลังนี้ ไปครับ ที่สองครับจุดครบเรียบร้อยง่ายๆครับครบ หลังเมื่อกี้แล้วลำบากเลยตกไม่คุ้มค่าปีนขึ้นเลย โอ้ย อุ้ยฟัน เนี่ยครับลังที่สอง หลังทรงนี้น่าจะเก๋แล้วผึ้งน่าจะชุดเดียวกันนะครับพี่น้อง เนี่ยครับน่าจะชุดรุ่นรุ่นเดียวกันครับ เอาลุ้นกัน แก่หรือเปล่า มาลุ้นมาลุ้นกัน เฮ้ยน่าจะแก่อยู่มั้ง พี่น้องเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ควันออกดีๆก่อนครับ มันมัว โอ้เห็นชายล่างขาวๆน่าจะสวยอยู่มั้ง <laughs> เนี่ยครับ แม่จะแก่หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ควันอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะรอให้ควันมันออกให้หมดจะได้ดูชัดๆครับ มาลุยกัน แก่ก็ว่า นั่นนะแก่อีกแล้วครับพี่น้อง แต่ดีกว่าหลังเมื่อกี้ครับอันนี้ได้เที่ยวสองครับ เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวสักครู่ครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ไม่รู้ตั้งตรงไหนได้เลย เดี๋ยวเด้อสักครู่นะครับ โอ้น่าจะกิ่งนี้หรือเปล่าครับหาที่ตั้งกล้องตั้งกล้องเรียบร้อยครับพี่น้องมันจะย้อนแสงสักหน่อยเด้อ ย้อนแสงสักหน่อย พอได้กิน ไม่ได้มีดมาหรือเปล่า อืม เดี๋ยวขอตัดหลังก่อนครับอันดับแรก ได้หลังเที่ยวสองพอได้กินครับ หลังนี้เป็นหลังเที่ยวสองครับพี่น้องครับเนี่ยครับแผ่นที่สวยครับ หยอดน้ำหวานใส่ลังก่อน หยอดน้ำหวานใส่ลังเลยพึ่ง น่ากลัวจะหยอดน้ำหวานใส่ลังนะพี่น้อง ใส่ลัง ผมจะใช้ถุงเดิมเมื่อตะกี้นี่ครับมันมีหน่อยเดียวครับเลยใช้ถุงเดิมไปก่อนครับ ใช้ถุงเก่าเนี่ยครับรวมกันไปเลย เนี่ยครับ ตัวเข้าเร็วจัง ใช้ถุงลูกเก่าเนี่ย โอเค ไม่ต้องยากนะ เรียบร้อยครับสองรางรวมอยู่ในถุงเดียวกัน ไปครับเดี๋ยวไปสโลมิมกันต่อครับ ไปครับเดี๋ยวไปจัดการมิมกันครับ ไปจัดการมิมกันต่อครับ เอาเลย สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ โอ้อะไรเป็นอะไรเกะกะไปหมดครับพี่น้องครับ อิเละเขะขะไปหมดเนี่ยครับ โอ้โห โคตรน้ำหวานอีกแล้วครับมิม เคาะตัวออก น้ำหวานมิมไม่ ไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยครับ ท่านใดสนใจมิ้มก็เดี๋ยวติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับ เบอร์โทรจะอยู่หน้าปกคลิปตลอดครับโทรกันเข้ามาครับทั้งมิ้มทั้งผึ้งครับมิ้มก็ยังมีขายอยู่ตลอดครับ ยินดีรับส่งทั่วไทยครับ ไปออกกันครับ ต่อยแล้วต่อยแล้ว ติดอะไรอีกเนี่ย โอ้ย รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย โอ้ ลุงตุงนัง เดี๋ยวหาที่วางมิ้มก่อน วางไม่ดีเดี๋ยวน้ำหวานมันจะเละ วางไว้นี่ก่อนรู้อะไรเป็นอะไรเลยพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ